ลพบุรี หุ่นหนุมานใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่บริเวณสวนสัตว์สระแก้วเทศบาลเมืองลพบุรี จับลิงยักษ์สวมหน้ากากอนามัยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการเตือนทุกคนที่ผ่านไปมา หุ่นหนุมานยักษ์สูงเท่าตึกสามชั้น ช่วยกระตุ้นคนลพบุรี สวมหน้ากากทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านพร้อมเน้นย้ำพื้นที่จังหวัดลพบุรีคุมเข้มตามมาตรการป้องกันของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อความมั่นใจให้กับประชาชนชาวลพบุรี และนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมายังจังหวัดลพบุรี ในวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ณสวนสัตว์สระแก้วเทศบาลเมืองลพบุรี ได้พบหุ่นหนุมานยักษ์ตั้งอยู่ริมรั้วบริเวณสวนสัตว์สระแก้ว ตั้งเด่นคนผ่านไปผ่านมาเห็นหุ่นหนุมานหน้ากากอนามัยเป็นจุดเด่นเพื่อรณรงค์การยกระดับมาตรการสวมหน้ากากป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขนาดหนุมานยักษ์ยังสวมหน้ากากเลยเพื่อให้ประชาชนชาวลพบุรีถึงความสำคัญในการสวมใส่หน้ากากอนามัยและถูกวิธีป้องกันติดเชื้อและเผยแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมายังจังหวัดลพบุรี และประชาชนชาวลพบุรีรวมถึงที่ผ่านไปผ่านมาในจังหวัดลพบุรีให้ตระหนักถึงความปลอดภัยและป้องกันการเผยแพร่ของโรคระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นภาพที่น่าประทับใจ เป็นภาพที่ทำให้คนลพบุรีได้ยิ้มออก เอาสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีหนุมานใส่หน้ากากอนามัยเพื่อให้คนลพบุรีทำตามเพื่อลพบุรีตระหนักถึงความปลอดภัย ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยว่าการทำหุ่นการ์ตูนหนุมานใหญ่ที่สุดในโลกออกแบบโดยอาจารย์อาทิตย์ทวีคูณ อาจารย์ศิลปกรรมโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยได้ออกแบบเมื่อครั้งแรกของงานกีฬาแห่งชาติจังหวัดลพบุรีโดยใช้การ์ตูนหนุมานถือคบเพลิงเป็นสัญลักษณ์และได้รับอนุญาตแล้วจากจังหวัดลพบุรีเป็นสัญลักษณ์ที่โด่งดังในอดีตจนถึงปัจจุบัน สถานที่ที่ตั้งอยู่ริมรั้วสวนสัตว์สระแก้วของเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นจุดเด่นดึงดูดนักท่องเที่ยวมาดูหุ่นหนุมานสวมหน้ากากอนามัยเป็นจุดขายให้นักท่องเที่ยวผ่านมาแวะถ่ายรูปจุดเช็คอินของจังหวัดลพบุรี อีกทางหนึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวแห่มาดูลิงยักษ์ใส่หน้ากากอนามัยให้ความสนใจแวะมาถ่ายรูปกันมากๆนะครับลพบุรีปลอดภัยแม้หนุมานยังสวมหน้ากากอนามัยเลยนะครับ สนองแท่นสูงเนินผู้สื่อข่าวลพบุรีรายงาน